สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพยาบาลฟ้าใส นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ วันนี้เราจะมาทำสื่อให้ความรู้และสาธิตเกี่ยวกับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำกันค่ะ ขั้นแรกเราไปดูที่วัตถุประสงค์ของการทำหัตถการนี้กันเลยค่ะ
ครับสำหรับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะครับ หมายถึงการรักษาโดยให้สารน้ำด้วยวิธีสอดใส่เข็มเข้าไปในหลอดเลือดดำโดยตรง เพื่อให้สารน้ำเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อแก้ไขภาวะไม่สมดุลของสารน้ำและอิเล็กโทรไลต์ที่สูญเสียไปอย่างรวดเร็ว เช่น ภาวะอุจจาระร่วง บาดแผลไฟไหม้ การสูญเสียเลือด เป็นต้นครับ 2. เพื่อดูแลป้องกันภาวะไม่สมดุลของสารน้ำและอิเล็กโทรไลต์ เช่น ผู้ป่วยงดน้ำและอาหารทางปากก่อนหรือหลังผ่าตัด หรือกินไม่ได้ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ครับ
ข้อ 3 นะคะ เพื่อให้ยาทางหลอดเลือดดำเนื่องจากยาบางชนิดไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ระบบทางเดินอาหาร หรือว่ารับประทานทางปากถูกทำลายนะคะ โดยน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารค่ะ และข้อ 4 นะคะ เพื่อรักษาความสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกายนะคะ
หลังจากทุกคนรู้วัตถุประสงค์กันแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอุปกรณ์การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะคะ จะมีเป็น extension tube นะคะ เซต macro ค่ะสำหรับผู้ใหญ่และจะมีเซตไมโครสำหรับเด็กนะคะ Medi-Cut ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 24 นะคะสำหรับคนที่มี ขนาดผอมนะคะ สาย tourniquet ค่ะ ก๊อซ sterile ค่ะ normal saline ค่ะ และจะมีฉลากติดน้ำเกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะสำหรับเปลี่ยนเซต IV ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น Transpore ค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ สำลีก้อนค่ะ ชามรูปไตค่ะ แล้วก็ถุงมือ dispose ค่ะ
สารน้ำแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน และมีหลายชนิด ดังนี้ค่ะ สารละลายชนิดที่ 1 Hypertonic Solution สารละลายที่มีความเข้มข้นสูงมากกว่าสารภายในเซลล์ ชนิดที่ 2 Isotonic Solution สารน้ำที่มีความเข้มข้นเท่ากับสารน้ำภายในร่างกาย สารน้ำชนิดที่ 3 Hypotonic Solution สารน้ำที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าสารน้ำภายในร่างกาย หลังจากที่เราเรียนรู้ทั้งวัตถุประสงค์ อุปกรณ์ และสารน้ำชนิดต่างๆแล้ว เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับคำจำกัดความการบริหารยาทางการพยาบาลโดยใช้หลัก 10R ดังนี้ค่ะ 1. Right Drug หรือ Right Medication การให้ยาให้ถูกชนิด 2. Right Patient ให้ผู้ป่วยหรือผู้รับถูกคน 3. Right Dose ให้ในขนาดที่ถูกต้อง 4. Right Route ให้ถูกทางและถูกวิธี 5. Right Time ให้ถูกเวลา 6. Right Documentation บันทึกให้ถูกต้อง 7. Right to Refuse สิทธิที่ผู้รับบริการจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับยา และสิทธิในการปฏิเสธยา 8. Right History and Assessment ตรวจสอบประวัติการแพ้ยา และการทำการประเมินให้ถูกต้อง 9. Right Drug Drug Interaction and Evaluation การตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างกันของยา และการประเมินที่ถูกต้อง 10. Right to Education and Information การให้ความรู้และข้อมูลที่ถูกต้อง และหลังจากที่ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้น ของหัตถการการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นส่วนที่สำคัญของหัตถการนี้ค่ะ มีดังนี้ค่ะ 1. การคำนวณสารน้ำ 2. การเตรียมสารน้ำ 3. การเข้าหาผู้รับบริการและแนะนำก่อนการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ 4. วิธีการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ และ 5. คำแนะนำหลังจากการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเสร็จแล้วค่ะ จากโจทย์ตัวอย่างในออเดอร์แพทย์ 0.9 normal saline 1000 ml IV drip ใน 12 ชั่วโมง set 20 drop per ml rate เท่ากับ cc ต่อชั่วโมง 12 ชั่วโมง เท่ากับ 1,000 ml ใน 1 ชั่วโมง ตั้งได้ว่า 1 คูณ 1,000 หารด้วย 12 จะเท่ากับ 83.3 จึงปัดขึ้นเป็น 84 ml โดยเราจะนำจำนวน rate 84 ml ต่อ 1 ชั่วโมง เพื่อไปหา drop per min ในสูตรที่บอกว่า rate คูณด้วย drop factor หารด้วย 60 จะเทียบได้ดังนี้ 84 คูณด้วย 20 หารด้วย 60 ตัดจากด้านบน 20 เป็น 1 60 เป็น 3 เท่ากับ 28 drop ใน 1 นาที และหากจะหาว่าสารน้ำที่ให้ในครั้งนี้จะหมดภายในกี่ชั่วโมง จะใช้สูตรดังนี้จำนวนของสารน้ำทั้งหมดที่มีในขวด หารด้วยเรทที่เราหาได้ ยกตัวอย่างสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ สารละลายขวดนี้มีทั้งหมด 1,000 ml นำ 1,000 ml หารด้วย เรทที่หาได้คือ 84 เท่ากับ 11.9 จึงปัดขึ้นเป็น 12 ค่ะ สารละลายขวดนี้จะหมดใน 12 ชั่วโมงค่ะ และถ้าหากจะหาเวลาเริ่มและเวลาหมดของสารละลายขวดนี้ สามารถหาได้ดังนี้ค่ะ เช่น เริ่มให้ในเวลา 8 นาฬิกา บวกไปอีก 12 8 บวก 12 เท่ากับ 20 สรุปได้ว่าสารละลายขวดนี้จะเริ่มให้ในเวลา 8 นาฬิกา และหมดในเวลา 20 นาฬิกาค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการคำนวณเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมสารน้ำของเรากันค่ะ การเขียนข้อมูลฉลากเพื่อนำไปติดบนขวดสารน้ำ ดังตัวอย่างด้านขวามือค่ะ การเขียนแถบกำกับการลดระดับของสารน้ำในแต่ละช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้ ตัวอย่างทางด้านขวามือค่ะ เราจะติดฝั่งด้านโค้ดและลดเวลาลงมาเรื่อยๆ จนกว่าสารน้ำจะหมดและครบตามชั่วโมงที่ได้ตั้งไว้ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมขวดใส่สารน้ำ ขั้นแรกล้างมือให้สะอาด จากนั้นเตรียมเซต IV ตาม drop ที่ได้กำหนดไว้ค่ะ และเตรียมสาย extension เพื่อนำมาต่อกับสายเซต IV หลังจากต่อเสร็จแล้วเราจะนำปลายสายของสาย extension ใส่เข้าไปในถุงเพื่อทำการไล่แอร์ค่ะ และนำปลายแหลมของสายเซต IV เสียบเข้าไปในขวดของสารน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไข้ชื่อหยังเนาะค่ะ
ชื่อพงษ์วิทย์ครับผม
มื้อนี้พยาบาลสิมาเจาะน้ำเกลือให้เด้อค่ะ ให้น้ำเกลือเด้อค่ะ เพราะว่าหมอสั่งเด้อค่ะ เฮาสิเจาะอยู่หลังมือเด้อค่ะ เจ็บจักหน่อยเด้อค่ะ พยาบาลไปเตรียมของก่อนเด้อค่ะ
ได้ครับผม
การไล่แอร์ในสายให้ IV เราจะนำขวดสารน้ำขึ้นไปแขวนบนเสา จากนั้นเราจะเปิด flow สาย IV เพื่อไม่ให้มีอากาศในสาย IV ค่ะ
เลือกตำแหน่งหลอดเลือดดำที่จะแทง และใช้สายรัดแขนรัดเหนือตำแหน่งที่ต้องการแทงเข็มประมาณ 4-6 นิ้ว เช็ดผิวหนังด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% โดยเช็ดวนออกโดยรอบหรือเช็ดไปในทางเดียวกันเพื่อลดจำนวนเชื้อ ถอดปลอกเข็มออกจากหัวเข็มด้วยเทคนิคไร้เชื้อ ใช้มือข้างที่ถนัดจับเข็ม ยึดผิวหนังบริเวณหลอดเลือดดำที่จะแทงเข็มให้ตึงด้วยมืออีกข้าง แทงเข็มโดยทำมุม 10-30 องศา กับผิวหนังตรงกลางหรือเข้าทางด้านข้างของหลอดเลือดดำ ใช้มืออีกข้างปลดสายยางรัดแขนออกแล้ว ใช้มือที่จับหัวเข็มด้านบนเปลี่ยนมากดบนผิวหนังใกล้ตำแหน่งที่ปลายเข็มพลาสติกอยู่ในหลอดเลือด เปิดที่ปรับหยดสารน้ำให้สารน้ำไหลเข้าหลอดเลือดดำ โดยสังเกตผิวหนังบริเวณที่แทงเข็มเพื่อแน่ใจว่าปลายเข็มอยู่ในหลอดเลือดดำ ถ้าไม่มีอาการบวม ให้ยึดหัวเข็มกับผิวหนังด้วยพลาสเตอร์ และเพื่อให้ปลายเข็มอยู่กับที่ และปรับอัตราการไหลของสารน้ำตามแผนการรักษา
คำแนะนำหลังจากที่เราทำหัตถการการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเสร็จแล้ว ให้ผู้รับบริการสังเกตตัวเองเสมอว่า บริเวณที่เจาะเข้าไปนั้นมีอาการบวม แดง ปวด แสบหรือร้อนหรือไม่ หากมีอาการดังกล่าว ให้ผู้รับบริการสามารถแจ้งพยาบาลได้ทันทีค่ะสำหรับคลิปสาธิตการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ